สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับแหม่เฮ้ยนะฮะผมนะครับรับบทเป็นพิธีกรเลยแหม่เฮ้ยวันนี้
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
แหม่เฮ้ย channel เรามาดูการซ้อมงาน fan meeting ของ
Why R U the Series ค่ะ เราจะเห็นว่านี่คือเบื้องหลังของความสวยนะคะ
สวยยังอ่ะ
เธอมาทำอะไรอ่ะ
วันนี้เป็น choreographer ค่ะ แล้วก็เป็นแดนเซอร์หูก็คือมาทั้งทีมเลย ทีม gimmick Force อะค่ะ อุ๊ย เห็นไหมของขึ้น
ของเขาแรงนะ
มา
ของเขาแรง
เลย
Away that! What? Up in the girl. Turn it up, turn it up, turn it up. I the current boy. Alongside Larry T, Germany. On the dance floor, them I heard of it. The pocket full of
เพทำเพลงของน้องเซนกับน้องซี เป็นคู่ร้อนแรงบอกเลย เพจเหมือนในซีรีส์เลย
ตัวเธอมันร้อนเป็นไฟ Fire Fire ร้อนวันนี้นั้นมีอีกไหม Fire Fire แค่ได้กินกันล้อมละลายขอแค่ได้สัมผัสแล้วผมจะ
เอาแบบนี้แต่ขอธรรมชาติตรงนี้ได้ไหม
นี่คือโบอา director
โบอามาแล้ววะอันนี้คือ
อันนี้คือแหม่เฮยไง
choreographer ไฟไฟทำนะเออตัวเธอมันร้อนเออเห็นไหมนะแค่มาก็ร้อนแรงแล้ว
art director บอกว่าต้องร้อนแรงนิดนึงเพราะว่าคู่นี้แบบ
เราย่อซีรีส์ของเขาอะมาไว้ในเพลงนี้แค่ห้านาทีคือดู
ของ part
part เดียวปั๊บแล้วแบบติวเตอร์ fighter กลับมาแน่นอนค่ะ ไม่ใช่พี่เฮหรือมิงอะที่เขาจะเลือกอะแต่ต้องเป็นเรา คือแกก็ต้องสู้อีกสองคนให้รู้สึกว่าแบบเหมือนแบบฉันติฉันติฉันติเป็นฉันติ
ละลายเล่นปืนเล่นไพ่เล่นไฟผู้หญิงสวยๆเรามาบอกว่ายังแฟน
ในปาร์ตี้ร้อนดังกับ Fire เธอสวยเซ็กซี่ฮอตอย่างกับ Fire ไอ้เราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับ Fire เข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับ Fire ให้มันเสียกันมันร้อนเหมือนกับ Fire เธอเซ็กซี่เธอฮอตเหมือนกับ Fire เราผู้ชายก็ชอบเล่นกับ Fire ยิ่งอันตรายยิ่งถูกใจ
เล็งเล็งไว้ก่อนว่าซ่านว่าซ่าน แค่แค่มือแค่มือก็ถึงแล้วอ่ะ ตัวแบบตัวเธอจะร้อนเป็นไฟอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ให้แบบได้เห็นแบบได้แบบ ได้คุกคลี ร้อนเป็นไฟ
Fire Fire ก็ตัวเธอมันร้อนเป็นไฟ Fire Fire ร้อนวันนี้นั้นมีอีกไหม Fire Fire แค่ได้กินกันล้อละลายขอแค่ได้สัมผัสแล้วผมจะทาด้วยน้ำมันพรายอยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับ Fire เธอสวยเซ็กซี่ฮอตอย่างกับ Fire ไอ้เราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับ Fire เข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับ Fire
เราเชื่อว่าตอนนี้แบบแฟนคลับหลายๆคนนะอยากจะเป็นเทรซี่กับโบอามาก
อ๋อเออเออใช่เพราะว่าได้เป็น stand-in เยอะมากโอแอบเขินแก
เขาเป็นนักแสดงตาเขาแข็งแรงมาก พอลองบอก message ลงไปว่า เฮ้ย you you ต้องรู้สึกอย่างนี้ you รู้สึกอย่างนี้ปั๊บพอรู้สึกไปเสร็จปั๊บโอ้ยกูรู้สึกจริงเลยอะแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแกไม่ไหวแล้วใครใครก็ได้มาเต้นแทนได้ไหมอะ
หน้าแล้วตัวบิดแล้วสมมติบิดมาอะไรหรอวะเออเฮ้ยสะบัดแรงมากเลย แรงโอเค dance
ใจเรา แสนเศร้าฟ้า ขอเพียงจงช่วยบอกคืนละวันที่ผ่านพ้นมา นั้นจริงหรือลวงหลอก Star Try to light up the dark.
แต่เมื่อตะกี้มันแค่ไม่เท่ากันในสองข้างไง ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองหยุดไปหนึ่ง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 ห้า
กากีนังนะกากากีนังนะพวกนะเรากากีนังนะกากากีนัง
ขอซ้อมห้าคู่ก่อน
สัญญากับเธอคนนี้ จะไม่ทำให้เธอผิดหวัง จะไม่ปล่อยมือเธออีกครั้งไม่ให้เธอหายไปไหนเลย สัญญากับเธอคนนี้ จะมีแค่เธอตลอดไป แล้วจะไม่มองใครไม่มีใครนอกจากเธอ มาซื้อดอกไม้
ดอกอะไร
ดอกจำปี
ก็ไม่มา
ดอกจำปา
ก็ไม่มี
สัญญากับเธอคนนี้ จะไม่ทำให้เธอผิดหวัง จะไม่ปล่อยมือเธออีกครั้งไม่ให้เธอหายไปไหนเลย
ไม่ยุ่งเกี่ยว
อ่ะยังไง
มาเต้นแล้วยังไง
โอ้ยสนุกมากครับ เราชอบเต้นอยู่แล้วแต่ไม่ได้มีโอกาสที่มาเรียนจริงจัง
ไหนบอกว่าจะคุยแบบสบายๆทำไมมันทางการจังอะ
ก็ก็พี่มาทางการ
อ๋อเหรอ
อ่ะจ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 ะสนุกสนุกสนุกรู้สึกว่าชอบการเต้นขึ้นเยอะเลยอะไรนะฮะ
พี่เทดุไหม
จริงๆเขาไม่ดุฮะเวลาเขามาสอนล่าสุดมานั่งแล้วก็อ้าขาแล้วก็ทำตามเงี้ย ก็เลยบอกพี่เทน่าจะง่วงครับทุกคน ทุกคนพี่เทตีผม
คลิปนี้น่าจะลงหลังจากที่แบบเรามีงานเสร็จแล้วอะไรเงี้ยอยากขอบคุณเลยแฟนคลับไหม
อยากขอบคุณที่แฟนคลับคอยเป็นกำลังใจให้แล้วเดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดผมด้วยแล้วก็มีโปรเจกต์วันเกิดเยอะมากก็น่ารักมากๆเดี๋ยวผมจะไปเก็บมีเวลาจะไปเก็บโปรเจกต์ให้ได้มากที่สุดนะครับผมก็ขอบคุณมากจริงสำหรับ แรงบันดาลใจกำลังใจในการทำ meeting หรืออะไรต่าง
ลูกรักเป็นลูกรักซนมาก
ๆเจอกันวันแรกแป๊บนึงผมก็แซวพี่เขาแล้ว
คือแซวจนหันไปบอกเออซ้อมเถอะไม่งั้นงานไม่เสร็จไง
เฮ้ยอะไรนะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
Let go.
ไม่จริงก็ลองไม่จริงก็ลองนี่มาลองดูเรื่องจริง ยิ่งเธอไม่บอกยิ่งเธอไม่บอกยิ่งโดนเธอซุ่มยิง
ถึงดูไม่ออกถึงดูไม่ออกเธอก็อยากมาทวงตึง ไม่รักแล้วแค่ทำไมไม่รักแล้วแค่ทำไมไม่รักแล้วแค่ทำไมไม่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 
ลงลงเหมือนความฝัน เรื่องจริงหรือปาฏิหาริย์ขอโทษ ขอโทษจริงๆแล้วเนี่ย ก็คงต้องหมดทางสู้และยอมเธอหน้า เลย ตึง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 
แล้วถ้าสมมติมันเป็นจริงแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าเรานั้นใจที่เหมือนกัน นี่คือรักใช่ไหมหรือแค่ใจหักมุม เกิดอาการตกหลุมหลุมหลุมเหมือนความฝัน เรื่องจริงหรือปาฏิหาริย์ตามทางไม่ค่อยอยู่
เต้นกว้างๆนะ กว้างๆนะ
ไข่บัวอังกินขนม
เต้นให้เต้นให้
โอ๊ยอิจฉานะ ความรู้สึกวันนี้เป็นไงแม่
น้องๆดีค่ะน้องๆมีสติแล้วก็ ทำการบ้าน
แต่เมื่อกี้แม่ยืนแม่ยืนหนึ่งในเกาหลีนะ
ก็คนเขาบอกเต้นเต็มๆก็เลยเต้น
เออ
สัญญากับเธอคนนี้ จะไม่ทำให้เธอผิดหวัง จะไม่ปล่อยมือเธออีกครั้งไม่ให้เธอหายไปไหนเลยสัญญากับเธอคนนี้ จะมีแค่เธอตลอดไป
มีอะไรจะบอกพี่โบอาไหมคะ
พี่โบอาตัวนุ่มนิ่ม เจ้าก่อน <laughs> น่าบีบเห็นแล้วอยากเข้าไปจับ
君の虜になってしまえばきっと
มันเขี้ยวครับ
この夏は充実するのもっと
ขึ้นมาข้างหน้าอย่าเดียวกับแดนเซอร์ ใช่ใช่
กากีนังกากากีนังพวกเรากากีนังกากากีนัง กากีนังกากากีนังพวกเรากากีนังกากากีนัง ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องขัดรองเท้าแม่ของเราไม่จำเอาไว้อย่าไว้ใจพวกสัตว์สีเทาที่เราต้องพูดเป็นอาหารที่พูดเสร็จแล้วสุขสำราญเยาวราชนั่นแหละสวรรค์มาคงมีกัน
ในปาร์ตี้ร้อนดังกับ Fire เธอสวยเซ็กซี่ฮอตอย่างกับ Fire ไอเราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับ Fire เข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟ Fire Fire ก็ตัวเธอมันร้อนเป็นไฟ Fire Fire ร้อนวันนี้นั้นมีอีกไหม Fire Fire แค่ได้กินกันล้อมละลายแค่ได้สัมผัสแล้วผมจะทาด้วยน้ำมันพราย
เลิศสุดปัง
gimmick force
สุด
ชนะแน่นอน
แข่งอะไร แข่งอะไร
ชนะใจเธอ
เอ้ย อุ๊ย
อันนี้ต้องรีวิวไหมครับแข่งไอจีโพสละสองหมื่นเลยครับได้
ตอนนี้เป็นสมาชิก gimmick force
พวกเราเป็นนักเต้นใช่ไหมใช่ อ้าวไปไม่ได้พวกเราเป็นนักเต้นใช่ไหมครับไม่ใช่พวกเราเป็นนักรักครับผม อะไร อะไรรักขโมย
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับอะไรกันนะแหม่เฮ้ยนะฮะผมนะครับรับบทเป็นพิธีกรเลยแหม่เฮ้ยวันนี้เราจะมาถามกันดีกว่าว่าพี่มาทำอะไรครับ
ไม่ยังไงวันนี้มาแบบมาสอนน้องเต้น
พี่มาสอนพวกผมเต้น
แล้วพี่ก็มาช่วยพวกผมกินขนมด้วย อร่อยไหม
เมื่อกี้อร่อย เมื่อกี้อร่อย
มากที่ได้เสื้อตัวนี้
แล้วคือเห่อกันมากคือเป็นเสื้อทีม
เราเป็นสมาชิก Gimmick Force แล้ว
เราก็จะด่าได้แบบ
แล้วเราเราปีหน้าเราจะไปเต้นเป็นแชมป์โลกด้วยนี่
หมายถึงหมายถึงว่าแชมป์โลก
พี่เขาได้แชมป์โลกไง
แล้วเราเป็นแชมป์อะไร
ผมเป็นแชมป์รักครับรักครับ
君の虜になってしまえばきっと
พี่เทนะครับ เป็นคนดีถ้าเปรียบเสมือนกับดอกไม้ พี่คงเป็นดอกบัว ให้พวกเราเคารพบูชาครับ
เคารพบูชาที่พูดมานี่คือเรื่องจริงหรือไม่
เรื่องจริง
ยังอยู่ได้ที่จริงคำพูดคำจาเขาไม่ดูแต่หน้าเขาดูทุกคนอย่าเข้าใจผิด
ไม่พี่เทใจดีจริงร่วมงานกับ Gimmick Force ได้ใจครับ เพราะว่าเคยแอบรู้ว่า Gimmick Force เลยว่าเป็นทีมแชมป์ประเทศไทยแล้วก็ไปแข่งเพื่อที่จะไปชิงแชมป์โลกด้วย
เราได้แบบเรียนเต้นกับแชมป์โลกมาแล้ว
เราเป็นส่วนหนึ่งใน Gimmick
เราเป็นส่วนหนึ่งใน Gimmick Force
รอบหน้านะครับไม่จ่ายค่า choreograph นะครับ
เออน่าสนใจนะครับ
นิดนึงโอเคหนึ่งสองไป เห็นเห็นไป หนึ่งสองไป อย่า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 
ชอบไหมชอบไหมถามก่อน
ชอบครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแหม่เฮ้ย